สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลขสามสิบสามนะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเช่นเคยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากาอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สอง สี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีครับพบกับวันพิชิตสมคิดดียิ่งในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเป็นมวยเวทเล็กๆนะครับเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีครับนักชกวัยสิบห้าปีจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับเพชรบ้านลาดนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยสูงยาวครับประเภทจังหวะสองตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาเตะตั้งขวางคาหมัดศอกคมครับจังหวะฝีมือจัดจ้านเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรีนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน็อกด้วยหนึ่งเพชรพายุสิทธิ์เจทูนครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นวันพิชิตสมคิดดียิ่งครับหรือว่าเจ้าวันพิชิตเทคนิคปัตตานีครับนักชกวัยสิบหกปีจากจังหวัดยะลานะครับวันพิชิตนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงครับกาแลกกาสวนเป็นมวยฟอร์มสดนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ชนะคะแนนปิ่นสยาม เอ เค ห้า พยัคฆ์มวยไทยที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นมวยเวทเล็กๆครับหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเพชรบ้านลาดนี่ก็เป็นมวยฝีมือดีครับเป็นมวยสูงยาวนะตั้งรับจับทางนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับในขณะที่วันพิชิตนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดครับประเภทเตะต่อยแรงหมัดศอกคมครับได้ลูกหนักได้ลูกแข็งแรงนะครับเป็นมวยลำหักลำโค่นดีเลยนะครับสดเจอสดเลยนะสำหรับมวยคู่นี้ครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เท่ากันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมชอบไปที่เพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีนะครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านจะดูดีกว่านะครับประเภทฝีมือได้เขาได้นะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับถ้าไม่พลาดโดนกดนับกดน็อกไปก่อนครับผมมองว่าท้ายๆอ่ะนะครับเบียดไปเบียดมานะครับหลักเหลี่ยมกระดูกมวยจะดีกว่านะครับชอบเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีครับจะเอาชนะวันพิชิตสมคิดดียิ่งไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรบ้านลาดนะครับ คู่ที่สองของรายการครับเป็นชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เลสลองครับพบกับลูฟี่ตองพัทลุงในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เลสรองครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับชาติพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงศอกสับศอกสวนแรงครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยชอชนะชัยจังหวัดพัทลุงนะครับล่าสุดชกไว้ครับชนะคะแนนลูฟี่ตองพัทลุงครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นลูฟี่ตองพัทลุงครับนักชกวัยยี่สิบสามปีจากจังหวัดนครพนมนะครับเจ้าลูฟี่นี่ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะครับประเภทวงในแข็งแกร่งครับประเภทขวาคอล็อกคอปั๊มรัดฟัดตีครับปูดุดันนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมจังหวัดสกลนครนะครับล่าสุดชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เลสลองครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเป็นคู่มวยแก้มือหลังตานะครับล่าสุดชกกันไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับวันนั้นก็เป็นทางด้านของเจ้าชาติพยัคฆ์นะครับที่เบียดเอาชนะมาได้นะครับก็มีจังหวะปัญหาคาใจนะครับเป็นการแทงกระจับกันนะครับก็ทำท่าจะชกต่อไม่ไหวนะครับสุดท้ายก็กลับมาชกได้นะครับเจ้าลูฟี่นี่ก็ถือว่าสู้ได้ดีมากอะนะครับสุดท้ายก็ไล่ไม่จนนะครับพลาดท่าแพ้คะแนนไปนะครับวันนี้ก็ยกมาแก้มือล้างตากันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับตั้งรับจับทางเตะตั้งขวางคานี่ก็ต้องอยู่ที่ชาติพยัคฆ์ครับประเภทเปิดเกมเชิงไม่สนชนลูกเดียวเดินบทเดินเบียดนะครับก็ต้องที่หน้าของลูฟี่นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมชอบไปที่ลูฟี่ตองพัทลุงครับลุ้นไปที่เขาได้ท้ายนะครับเดินจับเดินตีนะครับจังหวะฝีมือสมองมวยอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาได้ท้ายเนี่ยผมดูว่าเจ้าลูฟี่เนี่ยเขาดูแข็งแกร่งกว่านะครับเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับวันนี้ดูว่าน่าจะแก้มือได้นะครับชอบลูฟี่ตองพัทลุงครับวันนี้จะเอาชนะชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์เลสรองแก้มือล้างตาได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับออกชอบไปที่ลูฟี่ตองพัทลุงนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นธีรเดชชห้าพยัคฆ์ครับพบกับบัวเขียวปอเปาอินในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับธีรเดชชห้าพยัคฆ์ครับนักชกวัยยี่สิบห้าปีจากจังหวัดอุดรธานีนะครับธีรเดชนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาครับเตะหนักต่อยแรงนะครับหมัดสวนศอกสวนคมครับในก็มีขวางแทงสู้อาวุธครบเครื่องครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นบัวเขียวปอเปาอินครับนักชกวัยยี่สิบสองปีจากจังหวัดยโสธรนะครับบัวเขียวนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงครับหมัดสวนศอกสวนแรงเขาในแข็งแกร่งครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับได้หนุ่มได้สดเลยนะสำหรับเจ้าบัวเขียวนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับช่วงหลังนี้ก็จะไปชกในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะสำหรับเจ้าบัวเขียวนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับสดบทเก๋าเลยนะครับประเภทรุ่นพี่จังหวะฝีมือจัดจ้านกระดูกมวยดีนี่ก็ต้องอยู่ที่เจ้าธีรเดชนะครับแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ประเทศไทยเลยนะสำหรับธีรเดชนะครับประเภทรุ่นน้องครับได้หนุ่มได้สดได้ใหญ่นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนี่ก็ต้องอยู่ที่เจ้าบัวเขียวนะครับวันนี้ก็ถือว่าปล่อยเวทมาหนึ่งร้อยสี่สิบสองเลยนะสำหรับบัวเขียวนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมชอบไปที่ธีรเดชชห้าพยัคฆ์นะหรือว่าทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบนะครับเป็นมวยฝีมือดีครับกระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่าช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดเลยนะครับตั้งรับจับทางเตะตั้งขวางคานะครับดูเก๋ากว่านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นี้ดูว่าเป็นเวทธรรมชาติของเจ้าธีรเดชอะนะครับล่าสุดไปคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของประเทศไทยมานะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นอกมั่นใจเลยนะครับชอบธีรเดชชห้าพยัคฆ์นะครับดูเก๋ากว่านะครับจะเอาชนะบัวเขียวปอเป่าอินไปได้นะครับเก๋าน่าจะเอาอยู่นะครับออกชอบไปที่ธีรเดชชห้าพยัคฆ์นะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับเป็นยอดปัตภีสิงห์จตุรัสครับพบกับชัยชูโชคสอแสนรักในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับยอดปัตภีสิงห์จตุรัสครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดปัตตานีนะครับยอดปัตภีนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาครับในก็มีขวางแทงสู้นะครับอาวุธครบเครื่องครับจังหวะฝีมือดีเลยนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ก็ชนะคะแนนชัยชูโชคสอแสนรักคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นชัยชูโชคสอแสนรักครับหรือว่าเจ้าเคนสอแสนรักนักชกวัยยี่สิบสี่ปีจากจังหวัดสงขลานะครับชัยชูโชคนี่ก็เป็นมวยรุ่นพี่นะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับเปิดเกมเชิงไม่สนครับเดินเตะเดินต่อยการแลกกล้าสวนครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังในฟอร์มไม่ค่อยดีนะสำหรับเจ้าเคนหรือว่าเจ้าชัยชูโชคนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับยอดปัตภีสิงห์จตุรัสครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือหลังตาครับล่าสุดชกกันไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับวันนั้นก็เป็นฐานะของยอดปัตภีครับที่อาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือนะตั้งรับจับทางนะครับเบียดชนะคะแนนไปได้นะครับวันนี้ก็แก้มือหลังตากันอีกครั้งหนึ่งครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับที่เก่าเวลาเดิมเลยนะครับประเภทจังหวะฝีมืออยู่ที่ยอดปัตภีครับประเภทลูกเดินลูกขยันลูกเปิดเกมเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ชัยชูโชคนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่ยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะดูว่าอาวุธมวยทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบอะนะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงนะครับเจ้าเคนนี่วันนี้ต้องลงทุนครับต้องเบียดต้องชนนะครับถ้ารุ่นน้องไม่ยุบไม่แผ่วเนี่ยผมดูว่าจังหวะต้นๆนี้ดูช้ากว่านะครับยอดปัตภีเนี่ยวันนั้นถือว่าหยุดไปนานนะครับวันนี้ผมมองว่าสภาพร่างกายน่าจะดีกว่าไฟที่แล้วนะครับเพราะว่าได้กลับมาหายใจไว้แล้วนะครับชอบยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับดูฝีมือดีกว่านะครับได้หนุ่มได้สดนะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่ครับอย่างชัยชูโชคสอแสนรักย้ำแขนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่ยอดปัตภีนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการครับผมชอบไปที่ธีรเดชชห้าพยัคฆ์นะครับเพราะว่าช่วงนี้กำลังมั่นอกมั่นใจอะนะครับเป็นมวยฝีมือนะเตะพับเตะคาอาวุธดูหลากหลายจุกจิกเลยนะครับดูเก๋ากว่านะครับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่ธีรเดชชห้าพยัคฆ์นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนบัตรมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ